อืม เอ็ม ยู สี่เก้าครับ ตัวแรงครับตัวแรงครับ เดี๋ยวมาดู ลงคะนาหน่อยครับวันนี้ จวดเลยลูกพี่ เออ เออ โอ้ เอา <laughs> ถูกใจพี่น้องประชาชนเลยครับ แรงแบบนี้สุดยอดครับ อืม โหเสียงโบนี่หวานเจี๊ยบ เออ เอา โหผานมันต่ำเกินไปเหรอ หรือยังไงลูกพี่ โอ้ ของเบิ้ลเปิดรอบกันนะครับ เออ เออ นี่แหละ ต้องต้องเปิดรอบไปจากสองวันกลัวเหยียบเลย <laughs> ต้องแบบนี้ครับ อืม เออ ดันแบบนี้ชอบเลยครับ ของแท้ครับพี่น้อง เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง โอ้ทีมงานนี้ก็ใช้รถโหดเหมือนกันนะ งานเสียวุฒิครับ ต้องเปิดข้างครับ เอา แย่ข้างก่อนแย่ข้างก่อน จะได้ไม่ต้องกินเยอะครับ ดินนี้เหนียวจ๋าเลยครับพี่น้อง เอา อืมผ่านขบวนดีเหมือนกันนะ เต็ม โอ้ เออ โอ้ นี่มันต้องแบบนี้ครับพี่น้อง <laughs> การดันดินที่จริงใจต้องดันแบบนี้ครับ เต็มคาราเบลเลย เต็มคาราเบลเลยใช่ไหม โอ้ชอบแต่เสียงโบครับ หวานมาก หวานมาก อืม อืม ต่อไป เออ นั่นละ โอ้โห <laughs> ผมว่าคนนี่แรงกว่ารถครับ <laughs> แรงรถไม่เท่าไหร่ครับ แต่แรงใจมันเกินร้อยครับ ของแท้อยู่แล้ว นะฮะ เออ เอาเข้าไปลูกพี่ ใช้รถไถได้คุ้มมากครับ เอ้าเหยียบ เออ โอ้แรงจัดแรงจัด ไปเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ